สวัสดีค่ะ พี่น้อง ทีมไทยนี่วันที่เก้าเลยจ้ะพี่น้องค่ะวันที่เก้า ในอากาศที่ บ่มีแดดพี่น้องค่ะ หินหลายหลายพี่น้องค่ะ ตอมบึ้งมึงมึงอยู่พี่น้อง อันนี้ก็อัน คลิปของติมเนาะ กะไม่ไม่บ่ค่อยมีสาระหรอกพี่น้องจ๋ากะแค่อยากแชร์ให้เบิ่งมาการที่ติมมา มานอร์เวย์เนาะจ้ะเนาะอยู่แบบใดเนาะจ้ะ นี่แหละค่ะ อยู่แบบใดใช้ชีวิตแบบใดเนาะพี่น้อง ป้าเดี๋ยวจิมจะพาไป ไปเบิ่งผักกูดพี่น้องค่ะ หินก็สมาหลายแถบพี่น้องค่ะนี่โอ้ยอากาศนอร์เวย์พี่น้องจ๋าจิมจะพามาเบิ่งผักกูดพี่น้อง ด้านหลังติ๋มนี่นะคะพี่น้องค่ะ นะคะ เดี๋ยวติ๋มกลับกล้องให้เบิ้งเด้อจ้ะเด้อด้านหลังติ๋มเนี่ยคือปลาเห็ดเด้อจ้ะ ตรงขามกันนี่แหละค่ะคือปลาเห็ดมันปูพี่น้องที่ติ๋มเคยมาเก็บเนาะ พี่น้อง มาปีนี้เบิ้งผักกูด น้องแน่นเอ้ยผักกูดย่าเบิดเนี่ย แต่บ้านเฮาอันซ้ำนี่เพิ่นจะกินเนาะจ้ะเนาะเพิ่นแกงใส่ป่าเนาะเดี๋ยวติ๋มเด็ดให้เบิ้งจ้ะ เนี่ยถ้า ตัวกวางโมดมาเพิ่นก็กินไปเลยได้พี่น้องเนี่ยแต่เพิ่นยังบ่ทันมันมาหอดเนาะพี่น้องเพราะว่าปีนี้ อัน ยังก็ เอ่อหญ้าหลายจ้ะพี่น้องค่ะ งามงามเลยนี่พี่น้องแกงเนาะ แกง แกงใส่ป่าเนาะบ้านเฮาแม่พี่น้องอันนี้อันนี้กินบ่ได้เด้อจ้ะ นี่มันจะเป็นอยู่น้ำกันเนาะจ้ะเนาะ มีจะมีแบบกินได้แกกินบ่ได้เด้อพี่น้องนี่ ยาวเบิดพี่น้องเอ้ยนี่ แต่กะถามว่าเฮาจะกินเฮาเก็บไปกินได้บ่ได้อยู่พี่น้องแต่ติมมีกับข้าวอยู่เนาะ ติมกับบ่ฮู้จะไปเฮ็ดจังไดกินจังซี่นะคะเพราะว่า เพิ่นบ่ชวนอยากให้กินเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาผัดเนาะพี่น้องผัดเฮาตรงอ่อนๆนะจ๊ะยอดอ่อนๆเพิ่นเนาะ ผัดใส่น้ำมันหอยแซ่บพี่น้อง ไอติมผ้ายางเบิ่ง ปีนี้อากาศร้อนพี่น้อง เนี่ย ก็มีเป็นระยะไปเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นคนแดงพี่น้อง มันก็มีตัว ขึ้นสาขึ้นไว้เนี่ยพี่น้องเบิ่งนี่งามบ่งามงามเด้ นี่คือป่าผักกูดเด้อจ้ะ เป็นขนจ้ะพี่น้อง เพิ่นกำลังโผล่ขึ้นมาเนาะค่ะเป็นขน นะคะ บ่เสี่ยงที่จะกินเนาะพี่น้องเนาะติมกะ บ่ได้เท่าใดเนาะจ้ะเพราะว่า บ่ได้ชำนาญเนาะจ้ะเนาะคือคนเฮาเนาะ สุขภาพแต่ละคนมันบ่คือกันเด้จ้ะพี่น้องคะบางคนก็แพ้บางคนก็บ่แพ้เนาะ ในความหมาย อันนี้คือกินได้จ้ะนี่แต่เพิ่นก็ยาวเบิดละพี่น้อง อ้ามพี่น้องจ๋า ปีที่แล้วที่ที่มาเก็บด้วยจ้ะ เบิ่งเพิ่นยาวเบิดละพี่น้องเพียงแอวติ๋มพุ่นเนี่ยแหม พี่น้องคะ น้ำด้วยนี่จ้ะ เราไม่สามารถเก็บได้จ้ะพี่น้องจ๋าเพิ่น เพิ่นยาวเบิดแล้วแหม น้ำ นี่ค่ะ ยาวเบิดแต่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ทันได้อันเห็นงามๆด้วยจ้ะน้องแน่นจ้ะ นี่เบิ่ง ป่าผักกูดที่ติ๋มเคยเก็บด้วยจ้ะนี่ ปีนี้หิมะไปเร็วพี่น้องขาเบิ่ง ยาวเบิดเบิ่ง พี่น้องเอ้ยเบิ่ง ติ๋มยืนนี่อยู่เทิงโขดหิน เบิ่ง ความความอันงามของเพิ่นพี่น้อง ตรงนี้เหมือนรู้สึกว่ามีแกะยางพี่น้อง เนี่ยค่ะ งามอยู่ดีพี่น้องผักกูด นี่ใบใบบัวบกเนี่ยพี่น้อง แกะเดินนะคะ ผักใบบัวบกเอ่อนอร์เวย์ แกะกินพี่น้องคะ หินก็หลายหลายเด้จ้ะ อากาศจังสี่ละค่ะพี่น้องจ้ะ ฝนไม่ฝนบ่ตกอยู่พี่น้องแต่มัน มันครึ้มแต่มันเย็นเด้พี่น้องเบิ่ง เอาให้เบิ่งปลาผักกูดเด้อจ้ะเด้อเบิ่งงามงาม ทางเมืองไทยเฮาเบิ่งกินเนาะจ้ะแบบนี้เนาะ เดี๋ยวไปแกงใส่ปงใส่ป่าพี่น้องเบิ่งงามอยู่เด้ ไปจิ้มกับบ่เก็บเพิ่นดอกเนาะทายให้เบิ่งจ้ะน้องแน่นจ้ะ ย่าว่าได้ผักกูด เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นคลองน้ำ เนี่ยขามมาจากตรงนี้ ปลาผักกูดเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งปลาเห็ดบัดนี้ ออกได้ยังเนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้คือปลาเห็ดพี่น้องเบิ่ง อ้ายหินขบ หินขบหินขบ มาจอบปลาเห็ดพี่น้องเอ้ย อาติมคิดว่า อ่าฝนตกจังสี่เนาะ อีบ่โดนดอกพี่น้องเห็ดก็จะออก มาไม่ทันผักกูด เพิ่นย่าไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ปลาผักกูดกับปลาเห็ดอยู่น้ำกันนี่ล่ะ พี่น้อง บ่ทันเกิดเด้จ้ะ เป็นเขาแบบนี้นะคะพี่น้องเอ๋ย ปกตินะเฮ็ดอัน เฮ็ดน้ำหมากเฮ็ดหยังอีกอันเต็มแถวนี้จ้ะ พามาส่องป่า พอท่านออกพี่น้องเอ้ยวังพักกูด ปะจะพาเมียได้บ่านี่ หินหลายพี่น้องเอ้ย ปลาเห็ดได้นี่ เสียงแกะ แกะกับคนกินน้ำกันได้พี่น้อง แกะ โอ้ยเมื่อยยังเงินเขา อันนี้คือป่าบลูเบอร์รี่เฮ้าเลยพี่น้อง นี่ค่ะ แต่กับบ่มีหน่วยพี่น้องค่ะ แต่พ่อได้กินอยู่ดอกพี่น้อง แต่หน่วยบ่โลกแหม แมนเบิดเด้อนี่ ป่าบลูเบอร์รี่ได้นี่ โอ้ยเมื่อยยังขึ้นเขาพี่น้อง นะคะ พี่น้องเอ้ย ติมก็บ่ฮู้ว่า เป็นหยังเพิ่นจังบ่อันบ่ติดนั่นจ้ะเนาะ บ่เป็นหน่วยแหม่จ้ะมีแต่ต้นแหม่ อันนี้คือดอก ทิศตะไบเด้อจ้ะ ทุกคนก็สิว่ามันเป็นลูกจังไหนเป็นดอกอันเป็น เวลาเพิ่นอันดอกเพิ่นไปหมดแล้วเพิ่นจะเป็นสี สีแดงเด้อเพิ่นเวลาเพิ่นสุกจ้ะ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆอมหวาน พี่น้องเพิ่นอย่าไปเฮ็ดแย่มไปเฮ็ดน้ำผลไม้ ดอกเพิ่นไหลเด้พี่น้อง เนี่ยค่ะ ปลาบลูเบอร์รี่ก็ คือเก่าพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ มีป้าปลาย หน่วยเพิ่นแต่บ่มีหน่วยต้นอื่นบ่มีหน่วยแหมพี่น้องบ่มีดอกพร้อม แปลกมากปีนี้พี่น้องค่ะ มีลูกปลาปลาย มีเป็นบางต้นพี่น้อง นี่บลูเบอร์รี่อันนี้เพิ่นจะสุกก่อน เพิ่นจะสุกก่อนนี่เด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้จะสุกทีหลัง ผลไม้ป่าจ้า ผลไม้อีกชนิดหนึ่งเลยจ้ะ ทั้งนี้เพิ่นเอิ้นลูกมดเตจ้ะพี่น้องค่ะเพิ่นจะขึ้นจังสี่เด้อจ้ะนี่เบิ่งหน่วยเพิ่น เอ้ยหน่วยเพิ่นว่าอันดอกเพิ่นจ้ะพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะติดลูกหรือเปล่านะคะพี่น้อง ถ้าอากาศหนาวหรือว่าฝนตก หรือว่ามีอันฤดู มันเปลี่ยน เปลี่ยนในตลอดจ้ะพี่น้อง นี่ ย่างขึ้นมากกับทั้งเมอยทั้งหอบเลยพี่น้อง นี่ค่ะ พวกก็จะมีแบบนี้ป้าป่ายกันจังซี่ละจ้ะ ผลไม้ป่า อากาศปีนี้ก็เปลี่ยนนะพี่น้องคะ เปลี่ยนไว้ ฝนตกฮ้อน แล้วก็ครึ้มจังสีเบิดมือเมื่อวานนี่ก็ครึ้มจังสีเลยจ้ะพี่น้อง ครึ้มแล้วก็ฝนตกเบิดมือเด้พี่น้องจ้ะ หินนี่บ่ต้องเว้าถึงพี่น้องค่ะ กัดใบหูเฮากัดหน้าผากเฮาพี่น้องเฮาใส่เสื้อกันยาวเด้อพี่น้องเอ้ย สู้กับอากาศนอร์เวย์เนาะ บ้านเฮาก็ว่าฮ้อนเนาะค่ะพี่น้องทั้งพี่ก็หนาว ค่ะสู้กันต่อไปเนาะจ้า นี่คือ ธรรมชาติด่วนๆเลยพี่น้องค่ะ หลายๆคนก็จะว่าการเฮามาเมืองนอกหรือว่ามาอัน แต่ละหม่องเนาะพี่น้องมันก็แตกต่างกันไปเด้อจ้ะ แตกต่างกันไป ชีวิตแต่ละคนบ่คือกันเด้อพี่น้องจ้ะ ให้ว่าการมาเมืองนอกสบาย ก็สบายอยู่พี่น้องจ้ะ เป็นอย่างจะมาสั่น สำหรับติ๋มนะ ก็ใช้ชีวิตแบบนี้เนาะจ้ะแบบเรียบง่าย อ่า อ่าติ๋มไม่ได้ชอบในเมืองเท่าใดแต่ก็ว่าเฮาก็ต้องไปเนาะค่ะเพราะว่า เฮาไปซื้อกับข้าวซื้อของอยู่ของกินเนาะจ้ะเนาะเปิดหูเปิดตาเนาะจ้ะแต่ส่วนมากติ๋มก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย อยู่แบบ เขาเรียกยังไงอยู่ อยู่กับธรรมชาติเนาะพี่น้อง <laughs> นี่แหละชีวิตคนเราแตกต่างกันได้อพี่น้องเด้อ แตกต่างกัน เอ่อ ชีวิตเมียฝรั่งเนาะบ่ใจว่า จะเลิศดูเสมอไปเด้อพี่น้องบางคนก็ลำบากกว่าติ๋มเนาะจ้ะ เป็นอย่างจังว่างสั้น คือ เพิ่นอยู่นี่ เพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็เก่งจ้ะพี่น้องเพิ่นเก่งเพิ่นได้ทำงาน อยู่กับครอบครัวเนาะแต่ สำหรับติ๋มนี่ก็คือได้ได้มาเนาะได้มา ได้มาแล้วก็ได้กลับเมื่อจังซี่นะคะมาช่วงช่วงช่วงที่ติ๋มเหมือนติ๋มอันอัดคลิปนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะช่วงช่วงที่ว่าหิมงหิมะตกติ๋มก็บ่ได้อันบ่ได้มาเนาะพี่น้อง ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องจ้ะ ว่าการมานอร์เวย์ อ่า อยู่จังไดจังซี่เนาะพี่น้อง ม่อนนี่ หลายคักนี่ <laughs> อันนี้ดอกที่ตะไบด้วยจ้ะ ช่วงนี้หลายพี่น้องจ้ะหลาย เก็บแป๊บเดียวก็ได้เป็นสองสามกิโลเลยพี่น้องนี่ ค่ะเพิ่นอันสุกเนาะพี่น้องเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็นลูกเป็นก้อนๆแม่จ้ะพี่น้อง เป็นพ่วงเป็นก้อนๆนะคะแป๊บเดียวเฮาตักตักตักเอาเฮาก็ได้เนาะ นี่แหละค่ะ แมนเบิร์ดได้นี่พี่น้อง ลูกทิตะไบ วิตามินหลายหลายเด้ นี่ค่ะ แมนเบิร์ดได้นี่ อยู่กับธรรมชาติ ดอกไม้ก็งามพี่น้อง นี่ปลาที่ตะไบ แมนเบิดได้เนี่ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อามาติมีความสุขบ่มีความสุขจะอยู่อยู่แบบนี้มีความสุขดี ว่าได้บุญไหว้แต่พี่น้องไม่ได้บุญไหว้แต่ติมกับบ่ชอบ บ่ชอบที่ว่า เอ่อสังสรรค์มากมายเนาะพี่น้องเนาะ คือหนึ่งในในใจติมนะ เอ่อเฮาไปหาเพิ่นเฮาก็เกรงใจเพิ่นเพราะว่าหยัง เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานเมื่อยเนาะถึงวันหยุดเพิ่นก็สร้างแหละ เพิ่นก็อยากพักผ่อนอยู่กับครอบครัวเพิ่นเนาะพี่น้อง ติมก็จะอยู่แบบเออห่างห่างจาก จากเอื้อยเพิ่นจังซี่นะจ๊ะ อยู่กับธรรมชาติจังซี่ล่ะ ค่ะความสุข ของแต่ละคนกับบ่คือกันเนาะพี่น้อง โอเค ติมก็จะมาจบคลิป กับอัน ไอ อันนี้ก็คือสมุนไพร คล้ายๆหอมคล้ายๆพริกไทยแหละพี่น้องนี่ อันนี้ขึ้นตามธรรมชาติได้พี่น้องนี่เพิ่งหน่วยได้หลาย นี่ค่ะ เอาใส่พวกอันเครื่องเทศมันเป็นเครื่องเทศนะพี่น้อง นี่พี่น้องหลายหลาย เฮาบ่ต้องซื้อจ้ะพี่น้องนี่ เฮาเฮ็ดอาหารพวก อ่า อ่าเนื้อที่เพิ่นสับๆนะคะเฮาเอาไปใส่นะคะพี่น้องค่ะโอเคเนาะค่ะเนาะ ติมกระเบาหลายไปแล้วเนาะค่ะเนาะ มันย่ายหลายไปแล้วเนาะ ก็โอเคขอฝาก อ่าบ้านน้อยๆหลังนี้ในเด้อชีวิตนี้มีดีว่าซั่นว่า หลายสไตล์ Tim channel พี่น้อง พาพาเที่ยว เนาะ พาอยู่ป่าพาไปในเมืองจ้ะพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะเนาะ พอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะอยู่กับปลาขาวดีแหละ บ๊ายบายบ๊ายบาย